บรรยากาศดีนะ เช้าๆแล้วนกดังนวลมันสวย นกดังนวลแต่ละตัวหนากินหนึ่ง ไข่แดงใครๆก็เรียกชื่อผมว่าไข่แดง ไม่เป็นไรครับอยู่ในเกาะกับผมห้าปูห้าปลาเนี่ยบ่ายๆคนเดียว วันๆก็มองตาทองเหล นี่ให้เพื่อนไปซื้อหวย ไปซื้อซ่องกาวมาคืนฟันดี ก็ถูกหวยสบายเลยนะ ให้ซื้อซ่องกาวยังไม่มาทีเลยไอ้บ้าว
ได้ไหมอ่ะหวยอ่ะ
ไม่ได้กลับมาทำไมนี่ ไปซื้อของมันก็ต้องได้ของนี่ ไม่ได้ของก็จะแลนมาทำไมนี่
มึงคนตายหรือว่าคนสุพรรณนี่
คนตาย
คนตายแรกไม่ชับลาว
โอ้ยก็แรงอย่างพันนี่นี่ใจแรงพันไหนอ่ะ
เดิมๆคนที่ไหนนะ
เดิมๆคนนคร
โอ้นครศรีธรรมราช
นครนายก เกิดที่นครศรีธรรมราช
โอ้
มาโตนครนายก โตในเขื่อนท่าด่าน ว่ายน้ำเล่นอยู่ในเขื่อน
โอ้มึงคนสุพรรณเนี่ย
คนนครคนใต้
นี่คนดอนซักคนสุราษฎร์ได้ไหมห้วยอ่ะ
ไปได้เลขเด็ดมาจากไหน
เมื่อคืนฟันดีแล้ว
มึงฟันว่าอะไร
เมื่อคืน
ฟันว่าอะไร
เมื่อคืนฟันมาไปเดินไปกลางทุ่งเนี่ย
เมื่อคืนมึงนอนนะ
นี่มึงนั่งมอไซค์ไปตลาดนะ
นั่งมอไซค์หันหลังไป
ถึงว่าเนี่ย ผมมองเนี่ยผมมองนะ
ได้
ทำไมไปช้าจัง
โอ้ยนี่ก็ได้เร็วแล้วนี่
เออแวะเทปเปล่า ไม่เอาห้วยอ่ะ
ได้แล้วมึงฟันอะไร
งู
งูอะไร
ฟันเห็นงู
งูอะไร
งูเห่า
มึงโกหกกูแล้วนี่
เอาโกหกแบบเรือ
กูอายุ40แล้วนี่
เออ
มึงบอกว่าฝันเห็นงูเห่า
งูเห่า
กูนี่เกิดมาไม่เห็นงูเห่ากูเคยเห็นแต่หมาเห่า เพื่อนกันนะอย่าทำร้ายจิตใจอย่าทำร้ายจิตใจกันเลยมีอะไรพูดกันตรงๆนะเราอยู่ด้วยกันมาหลายปีแล้ว
ไก่แค่งูเห่านี่
มึงอย่าโกหกกูดิ มึงพูดเองว่างูเห่า
กูไม่ฝันเห็นงูเห่าแล้ว กูฝันเห็นงูสิง
แล้วมึงรู้ได้ไงว่าเป็นงูสิง
กูดูใต้ท้องมันนี่ใต้ท้องมันจะถลอก
มันเกี่ยวอะไรวะ
เพราะงูสิงเนี่ยมันเลื้อยจากสิงห์บุรีมาถึงปากใต้แล้วท้องมันถลอก ตรงๆเลยให้ไปซื้อหวยซ่องกาว ได้ไหม
แสดงว่าดวงมึงดีแล้วนี่เพิ่งมีเพื่อนอย่างกูมึงสบายใจเลยก็บอกแล้วไงคนเดียวหัวหายสองคนเพื่อนตายแต่กูรอด
ซ่องกาว
ซ่องกาว
ได้ไหม
ซื้อมาสองกูเลย ซ่องใบ เฮ้ยมึงถูกมึงซื้อเฟอร์รารี่ให้กูกันหนึ่งนะ
กูซื้อสองตัวนี้
ถ้ามึงถูกสองตัวมึงซื้อเฟอร์รารี่ให้กูกันกูอยากกลับเฟอร์รารี่เหมือนคุณปูมเขา เฟอร์รารี่ติดแก๊ส
เฟอร์รารี่ประหยัด
จะต้องติดแก๊ส
ติดแก๊สแต่ว่าคงไม่ถูกแล้วล่ะ
ทำไมถึงไม่ถูก
ก็กูบอกให้มึงซื้อ29
กูก็ซื้อ29
นี่มึงซื้อ99
มึงนะไก่แดงมึงเป็นคนบอกกูเอง
เออไอ้บ่าว
ว่ากูไปซื้อ29
เออกูบอกมึงซื้อ29
กว่ากูจะได้29นี่กูเดิน3-4ตลาด นี่กูทำเพื่อมึงกูซื้อ29
นี่สองใบเลยมึงซื้อ99กูบอกมึงซื้อ29
มึงไม่ได้เรียนหนังสือใช่ไหม
เอ้า
มึงบอกกูว่า
ไอ้บ่าวไปซื้อลอตเตอรี่ให้พี่หน่อย
อันนี้ไก่แดงบอกบ่าว
เออ
ไปซื้อเลข
29
กูก็ต้องไปตลาดเพื่อไปซื้อให้มึง
มึงก็ไปตลาดที่ไหนก็ช่างหรอกแต่ว่า29นี่มึงซื้อ99
มึงไปพูดกับใครเขาก็ต้องว่ามึงโง่
มึงไม่ยาวกูบอกว่ามึงซื้อ29
มึงบอกกูซื้อ29 กูก็ซื้อ29
เออ ไม่ใช่29ได้ยังไง
ก็นี่29
นี่มันละ99
ไก่แดง
เออ
เลขอะไร
9
มีกี่ตัว
2ตัว
อันนี้เลข
9
อันนี้
9
29ไหม
2
ไม่ปิดหรอก กูจบป.6 กูรู้29ก็คือ29กูนับดูแล้วว่า29แน่ๆ มองกูเหมือนไม่พอใจ
นี่ถ้ากูให้มึงไปซื้อนะ79ดิมึงเอาเลข9มา7ตัวเลย
ลอตเตอรี่ก็มีแค่6ตัว7ตัวก็เกินนะดิเพื่อถูกก็ว่ากันตุกกะลาบ ถูกป่ะ คนเราตอนนี้กำลังตุกนะเดี๋ยวพอตรวจลอตเตอรี่อาจจะได้ลาบก็ได้ แต่ถ้าได้ลาบมึงต้องเตรียมซื้อข้าวเหนียว
ลองฟังดู
ต่อไปเป็นการประกาศผลเลขท้าย2ตัว
เอาละ29กูว่าจะต้องเชียร์ให้เป็น99
29มึง99มึงก็ไม่ถูกดิเว้น มึงต้องเชียร์ให้เป็น29
ฟังต่อนะ
เอา
ขอเชิญเฮียกงเป็นผู้ล้วงลูกปิงปอง
ทำไมต้องเอาเฮียกงมาล้วงวะเฮ้ย
เลขที่เข้า
ออก
โอ้ย เลขที่ออก ใครอยู่ในบ้านบ้าง
ไม่ได้กดออด
2 9 2 9
ไง โอ้โห ใจเย็น มึงถูกลอตเตอรี่29มึงนี่โชคดีจริงๆไงเพื่อนรัก ถูกลอตเตอรี่แล้ว
มันจะถูกอย่างไรแล้วเขาลอตเตอรี่มาออก29
เมื่อกี้มึงก็ได้ยินอยู่
อ้าว ก็มันออก29ไง
ก็29ไง
มันไม่ถูก
มึงก็ไปรับตังค์ดี
มันออก29
เฮ้ยมึงพูดถูกแล้วเพื่อน โชคดีมึงโชคดีจริงๆเลย กูนึกแล้วมึงฝันเห็นงู นี่ไงมึงโชคดีเดี๋ยวไปรับตังค์ ไป จริงๆแล้วเราไม่ถูกลอตเตอรี่เราก็อยู่ได้เพราะว่าเรามีใน
เดี๋ยว มึงพูดว่าไงนะ
เราไม่ถูกลอตเตอรี่เราก็อยู่ได้
ไม่ถูกได้ไงมันออก29มึงก็ได้ยิน นี่กูเก็บไว้แล้วกัน
มึงอย่าคิดมากนะคนเรามันทุกข์กับลาภแค่นั้นเอง
มึงคิดได้ยังไงไปซื้อ99
มึงก็ไปซื้อเลขเลย
เออเอา29
แค่นั้นก็จบแล้ว
แต่ว่าครับ
นี่
มัน29หรือว่า99
29
เป๊ะเลย
29
29
นี่มันชัดๆเลยนี่ไอ้ไข่แดง
29
แต่29นี่ไงนี่อะไร
9
นี่อะไรเป็นอะไร
9 29
นั่นนี่
29ชัดแล้ว
เอาละไข่แดง
ครับผม
ดูแลอู้อี้ไว้อย่าให้มันหนี
ครับผม
เข้าใจไหม
เจ้าหานิด
29 29มึงซื้ออะไรมึงซื้ออะไร
29
29นี่เต็มๆนี่ โอ้ยเดี๋ยวแล้วมึงซื้อกี่ใบ
2 ใบ
2 ใบโอ้โห2 ใบ 2 ใบใบ 2,000
4,000
ใบ 2,000มึงซื้อ29นี่
29
ใช่ไหมนี่ใช่
ไอ้เหี้ยรวย
29แบงค์กันเลย
เฮ้ยเรามึงกับฟักในหัวไปขึ้นเงินนี่
เอาทีนี้ละ
เอา
มัน ไปคืนตั้งได้ไปเท่าไหร่
ใบ 2,000
2,000เอานี่ไหนวะ ให้ไหนวะแล้วข้อพันเดียวเอาซะ
มึงซื้ออะไร
29มันออก29เนี่ย
ใช่ใช่
ออก29
นี่อะไร
9
นี่อะไร
9
เป็นอะไร
29
นี่ไง มึงไปคืนตา ไปคืน ไปนั่นก็ทึกแล้วไปคืนตา
ครับ
ดูแลให้ดีด้วย